เรียมใช่ไหม ที่เป็นคนเอาคลิปในคอมไปแฉฉัน ใช่ไหม
ไม่นะคะ
เรื่องนี้มีแค่ฉันกับเรียมเท่านั้นที่รู้
เรียมไม่เคยคิดหักหลังคุณ คุณต้องเชื่อเรียมนะคะเรียมไม่ได้เป็นคนทำเรียมไม่ได้เอาคลิปนี้ไป
ฉันไม่เชื่อ
เรียมไม่ได้เอาไปจริงๆ
ทำแบบนี้ได้ไงฮะ
เรียมไม่ได้เอาไปนะคะคุณต้องเชื่อเรียมคุณต้องเชื่อเรียมไม่ได้เป็นคนทำ
พอได้แล้วแม่ คาดคั้นนั้นเรียมให้ตายแม่ก็ไม่ได้คำตอบหรอก ถามผมกับน้องดีกว่า แม่จะได้รู้แน่ๆว่าใครทำ
หมายความว่าไง ลูกพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร อย่าบอกนะว่า
เราแฮกคอมแม่ค่ะ แบมกับพี่เบิ้ลคือคนที่แฉแม่ ผ่านเพจกุหลาบมาสลาของพี่บูม
ไม่ จริงอ่ะนี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่ ลูกกล้าหักหลังแม่แบบนี้ได้ยังไง ลูกก็รู้ดิว่าที่แม่พยายามทั้งหมดเนี่ยแม่ทำเพื่อความสุขของลูกทั้งสองคนนะ ลูกทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง นี่ ลูกเกลียดแม่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
พวกเราสองคนรักแม่มากต่างหาก
ลูกเกลียดแม่เหรอ
เราถึงตั้งใจจะหยุดแม่ไง นี่แหละคือการแสดงความรักของลูกอย่างพวกผม ลูกที่ไม่อยากเห็นพ่อแม่ต้องทำผิดอีกแล้วอ่ะ
เพราะแกคนเดียวเรียม เพราะแกคนเดียว เพราะแกเลี้ยงลูกฉันยังไง ทำไมไบเบิลกับแม่แมมถึงไม่รักฉันถึงทำร้ายฉันแบบนี้
คุณ
แกทำให้ลูกเกลียดฉันแกแย่งความรักของลูกไปจากฉัน
แม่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 
ไม่ค่ะคุณ เรียมรักคุณนะคะเรียมไม่เคยทำร้ายคุณ
แม่ ไป
คุณ
แบม
แม่ทำแบบนี้ทำไม
แม่ไปแม่ไป
คุณ
ไม่ ไบเบิลแม่แมม
ปล่อยแม่บูม คุณบูมปล่อยแม่บูมคุณ
แม่ แม่ขึ้นรถเราต้องไปจากที่นี่ได้แล้วแม่
แม่ทิ้งคุณสีตาไม่ได้บูม
แม่ แม่ทิ้งบูมเหรอ
ไบเบิลแบมแบม รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน จะไปไหนไม่แบมแบม นี่ไบเบิล อย่านี่ แบมแบม หยุด ไบเบิลแบมแบมอย่าทิ้งแม่ หยุด อย่าทิ้งแม่ ไบเบิลแบมแบมอย่าทิ้งแม่
ศักดินาวิทยาลัย ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย